สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำมังงะน่าอ่าน EP ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ Blue Lock นะครับ หรือชื่อภาษาไทยคือขังดวลแข้งนะครับ เรื่องนี้ผมได้รับคำแนะนำมาจากน้องนิธิดลนะแล้วผมก็ตามซื้อมาจนปัจจุบันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวางไม่ลงจริงๆ มันสนุกมากครับ ผมว่าอ่านได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ ยิ่งผู้หญิงเนี่ยที่ชอบแบบ การ์ตูนที่แบบผู้ชายเยอะๆนะครับ แล้วแบบตัวละครหล่อๆเท่ๆนะครับ บอกว่า แนะนำเลยครับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เพิ่งจะมีประกาศข่าวมานะครับว่าได้ถูกทำเป็น แอนิเมชันแล้วนะครับ อยากให้รีบหาเลยนะครับ อยากให้รีบหามาสะสมไว้เลย อย่าไว้ใจสำนักพิมพ์นี้นะครับ <laughs> คือถ้ามันดังอ่ะ ราคามันจะแบบ พุ่งอ่ะ จริงๆครับ ซึ่งผมได้บทเรียนจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ย ผมเจอ Attack on Titan เล่มจบไปนะโห ราคา 160 บาทนะครับ กระดาษถนอมสายตานะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมตั้งใจว่าผมจะ ไม่ตามค่ายนี้แล้วนะครับ จะตามเฉพาะเรื่องที่ยังไม่จบนะครับ ซึ่งทั้งชั้นเนี่ย ทั้งห้องผมเนี่ย เหลือแค่เรื่องเดียวนะครับ ที่ยังไม่จบก็คือเรื่องนี้ ยังไม่จบครับ ล่าสุดคือออกมาถึงเล่ม 36 ครับ นอกนั้นจบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมาได้เรื่องนี้มานะครับ ล่าสุด หลานทักมาบอก พี่ เราเรียกผมพี่เนาะ ลองอ่านเรื่องโตเกียวรีเวอร์เจนซ์สิ สนุก เอาละผมก็เอาละก็เลยไปหาข้อมูลนะครับ ก็รู้สึกว่ากระแสจะดีมากนะครับ แล้วก็ เขากำลัง pre-order นะครับ ตอนนี้เล่ม 1 ถึงเล่ม 4 นะครับ แถมโปสการ์ดด้วย เป็นฉบับพิมพ์ใหม่นะครับ กระดาษถนอมสายตาราคาเล่มละ รู้สึกจะเล่มละ 130 บาทนะครับ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่า จะซื้อดีไหมนะครับ จะให้ดู ลายเส้นอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งมันสวยมากครับ ว่าฉากแข่งฟุตบอลได้เหมือนแบบ ฉากต่อสู้นะครับ มันมากครับ นี่ครับหน้าปก เขาก็จะวาดแบบ คือผมอ่านเรื่องนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับเป็นการ์ตูนที่แบบ มันไม่เหมือนการ์ตูนฟุตบอลทั่วไปอ่ะ ฟุตบอลทั่วไปเขาจะใช้เขาเรียกอะไรอะ พลังความร่วมมือ คือถ้าเกิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะก็จะพาทีมไปแบบ ไปถึงฝั่งฝันได้นะครับแต่เรื่องเนี้ย มันแปลกอย่างหนึ่งเขาเอา ดาวรุ่งครับอายุไม่เกิน18ปีนี่แหละ เข้ามาอยู่ในโซนเนี้ยโซน Blue Lock เนี่ย จำนวนทั้งหมด300คนนะครับมาเพื่อเฟ้นหา กองหน้ายอดฝีมือนะครับเพียงหนึ่งเดียวนะครับ มันก็จะมีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาด้วยนะครับเขาจะแบบไม่ให้ ให้เห็นตัวเองเป็นหลักนะครับประมาณนี้ครับซึ่งต้องบอกว่ามันแหวกแนวแล้วมันก็สนุกจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าที่ผมทำคลิปแนะนำมังงะขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมอ่านเรื่องไหนแล้วมันสนุกเนาะผมก็อยากจะแนะนำให้ น้องๆที่ชมคลิปเนี่ยเผื่อสนใจก็จะตามเก็บกันนะครับ ส่วน เหมือนกันครับถ้าเกิดมีเรื่องไหนที่น้องๆอ่านแล้วแบบมันสนุกนะครับอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้า ไม่เป็นโรคซับจางซะก่อนนะครับก็จะ พยายามตามหามาอ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ